Now Suarez in behind Ward, he's gone for glory! Ah, that is genius! Oh, what a header! What a goal for Rickie Lambert! What an arrival on the international scene! It's a fairy tale! What a
สวัสดีครับ The Red Play นำเสนอช่วงใหม่นะครับ นั่นคือช่วง Play ช่วงนี้นะครับจะเป็นการนำสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงนะฮะของทีมลิเวอร์พูลและนำมาทดลองโดยการใช้เกม FIFA 14 นะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพกันก่อนที่ฤดูกาลจริงจะเริ่มต้นนะฮะ ส่วนในคลิปแรกนี้นะครับ จะเป็นการนำศูนย์หน้าเบอร์ใหม่ของทีมเรานะครับ อย่าง Rickie Lambert นะครับนำมาทดลองใช้ในทีมดูว่าจะ work หรือไม่ work นะครับ ส่วนตัวชอบเป็นพิเศษนะฮะจากภาพเราก็จะเห็นแล้วว่าได้ย้าย Rickie Lambert จากเซาท์แฮมป์ตันเข้ามาที่ลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพลังหรือความสามารถของเขากันดูนะฮะ โดยที่จะเห็นจากภาพได้ว่าความสามารถเด่นก็คือความแข็งแกร่งนะครับ 86 โดยที่ความเร็วและการจู่โจมนะครับก็อยู่ในระดับที่ดี และนี่ครับการจบสกอร์อยู่ในระดับที่ดี และลูกโทษไม่ต้องพูดถึงครับ ดีที่สุดถึง 95 นะครับ เกือบจะดีที่สุดในเกมเลยก็ได้นะครับ ก็แมตช์แรกที่เราจะพาทุกคนไปดูนะครับ ก็จะนำ Rickie Lambert มาใช้ในแผนที่ฤดูกาลที่แล้วถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดนะครับ นั่นก็คือ 442 Diamond นั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปชมเกมกันดูว่าจะดีจะร้ายแค่ไหนครับสำหรับ Rickie Lambert โดยคู่ปรับที่เอามาเจอกันก็ไม่ใช่ใครอื่นครับนั่นคือแมนยู <laughs> เดี๋ยวเรามาดูว่าผลจะเป็นยังไง ก็โดยรวมแล้วเดี๋ยวจะเห็นจากในคลิปนะครับว่าจะเป็นกองหน้าสไตล์ยืนสุดเส้นนะฮะ แล้วก็จะคอยหาจังหวะเข้าไปทำประตูให้ได้ดีที่สุดนะครับ โดยลูกแรกก็ช่วงแรกก็ยังไม่มีอะไรก็จะเป็นมีจังหวะนี้นะครับที่ได้สับไกลแต่ว่าก็ถากเสาออกไป
Pushed it onto his weaker side, didn't they?
มาดูอีกรอบหนึ่ง
And
นิดเดียวนะฮะ
bit of
อาจจะเป็นเท้าไม่ถนัด
Chris Mumford.
เนี่ยครับถ้าลองสังเกตดูก็จะคอยหาช่องตลอดแล้วก็เนี่ยครับอีกจุดเด่นหนึ่งที่เดี๋ยวลองดูกันก็จะมีเริ่มจ่ายบ้างนะแล้วก็จะกลับไปหาช่องเหมือนเดิมเนี่ยฮะคอยยืนหลังกองหน้าตลอดกองหลังของฝั่งตรงข้ามตลอดนะฮะ ยูไนเต็ดมีสวนมาบ้างแต่เราก็ยังเก็บได้หมดนะฮะกองหลัง นี่ครับ จะมี ไม่ได้ก็จะเอาชัวร์เนี่ยครับ ไปไม่ได้ก็เน้นชัวร์ไปก่อนยืนค้ำ และลูกนี้ฮะ กลายเป็นเตอร์ลิตครับ <laughs> แย่งซีนไป นะฮะแต่ว่าก็เป็นลูกถนัดของเราแล้วนะครับ ก็ยืนถูกที่ถูกเวลาแปะเข้าไปง่ายๆจากฟานาแกน ก็ ลิเวอร์พูลนำก่อน 1-0 นะครับอ๋อลืมบอกไปว่า ทั้งหมดนี้เป็นการให้CPU เล่นนะครับในระดับ Legend นะครับเผื่อบางคนเล่นแล้วจะถามว่าโอ้ยคอมห่วยหรือเปล่าเอามาฝึกกันอันนี้ก็ให้คอมเจอคอมไปเลยจะได้ ไม่กลาง เวลเบกทำมาดีแต่ว่าก็ยังติด แฮกเกอร์อยู่ จากที่เห็นนะครับก็ รู้สึกว่า จะประสานงานได้ดีกับ คู่กองหน้านะครับ แล้วก็เราเอาซัวเรสมาเป็น หน้าต่ำคอยปั้น แต่ก็จะเกิดปัญหาอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็จะมีมุดเข้าไปลุยบ้าง จอห์นสันอย่างที่เห็นกันนะครับ แล้วเนี่ยครับจะเห็นว่ามักจะ แลมเบิร์ตมักจะถอยหลังกลับไปใน position ที่ จะทำประตูได้ และลูกนี้ กัปตัน เกือบยิงเข้านะฮะ ไปติดกรรมการนิดนึงจะเห็นได้ เดเกียต้องเซฟ โดยรวมแล้วก็ ถือว่าครึ่งแรกเป็นครึ่งที่สนุกนะครับมีโอกาสให้ Rickie Lambert ได้ ใช้ฝีมืออยู่บ้างนะครับในการค้ำแล้วก็ส่งให้เพื่อนแล้วก็มียิงอยู่หนึ่งลูกนะฮะ ยูไนเต็ดก็ส่งเจโนไซด์ลงมาแทนแดนนี่เวลเบกที่ทำงานได้ไม่ดีนะครับ ก็ ยูไนเต็ดครึ่งหลังนี่เด็ดดูครับเขาจะชอบ สวนมาเยอะทำให้หลังเราเหนื่อยเหมือนกัน ลูกมาลูกนี้ครับ กลายเป็นโอ้เป็นลูกที่ดีของทีมเลยนะฮะเป็นเฮนเดอร์สัน จากการผ่านให้ของ Rickie Lambert นะฮะ ดูแล้วจะสรุปได้สั้นๆนิดนึงว่าเป็นกองหน้าสไตล์ จบสกอร์และหาพื้นที่ได้ดีแถมมีการ ใช้ความแข็งแกร่งเพื่อส่งฟุตบอลให้กับเพื่อนยิงได้ด้วยนะฮะมีอัตราการแอสซิสต์ที่ดี แล้วก็มี การยิงที่ดีนะฮะ ตำแหน่งก็ดีเหมือนกัน อาจจะ แย่หน่อยตรงที่ช้านั่นแหละครับ แต่เท่าที่ดูเดี๋ยวจะให้ดูคลิปอื่นด้วยแต่เท่าที่ดูแล้วรู้สึกว่า เป็นกองหน้าสไตล์จบสกอร์ที่ผมว่าคล้ายๆ สไตล์ฟานเพอร์ซี่ได้เลยเหมือนกันเพียงแต่ว่าโอเคอาจจะไม่คมแล้วก็ไม่เท่าไหร่แต่นี่ครับหลุย เอาอีกแล้ว ก็จะชอบมุดไป แต่ว่าเอากลับมาพูดกันต่อก็คืออาจจะไม่ได้ ระดับโลกขนาดฟานเพอร์ซี่แต่ผมคิดว่าน่าจะหาพื้นที่และใช้ความแข็งแกร่งได้ดีนะครับ และลูกนี้ครับ ยูไนเต็ดก็ตอบโต้ได้จากลูกชิปและ ฟานเพอร์ซี่ ที่ว่าครับระดับ world class ยิงเข้าไปอย่างง่ายๆแล้วก็หาพื้นที่ได้ดีจริงๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแผนอื่นๆให้ชมต่อแต่เท่าที่ดูมาสรุปได้ว่า มีจุดหนึ่งที่ Rickie Lambert จะไม่ถนัดก็คือการเป็นหน้าเป้า เด่นๆไปเลยคนเดียวล้วนๆเดี๋ยวคลิป2จะรู้ว่าทำไมนะครับ แต่รู้สึกว่าผมคิดว่าเขาน่าจะ ดีกว่าถ้าเล่นหน้าคู่หรือว่ามีหน้าต่ำหรือว่ามีคนขึ้นไปช่วยยิง มากกว่าที่จะปล่อยเดี่ยวๆเหมือนฤดูกาลที่แล้วที่เราพยายามจะ ไม่ใช่การนะคราวที่แล้วที่เราพยายามจะให้แอนดี้แคโรล นะฮะเป็นคนจบหรือให้โหม่งอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่า แลมเบิร์ตน่าจะคนละสไตล์กับ แคโรลเราวันเบอร์ซี่เกือบซัดเข้าไปอีกหนึ่งลูก ก็ แล้วก็ช่วงหลังๆแลมเบิร์ตก็จะหายไปจนมาถึงจังหวะนี้นะครับที่โดน เปลี่ยนตัวออกจะ โดยเป็นอีโก้อัสปาสลงมาแทนนะฮะ ซึ่งพอออกไปแล้วก็เกมก็ใกล้จบแล้วครับแล้วก็ไม่ค่อยจะมีจังหวะน่าหวาดเสียวเท่าไหร่ ก็เลยจบไปโดยที่ลิเวอร์พูลชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ 2-1 นะครับในบ้าน เดี๋ยวลองมาดูสถิติเล็กน้อยสำหรับ แมตช์แรกของ Rickie Lambert นะครับ โดย เรตติ้งโดยรวมนะครับแลมเบิร์ตได้ที่ 6.9 นะฮะ ยิงไม่ได้ แต่ว่าเนี่ยครับการส่งเนี่ยมีโอกาส 15 แต่จ่ายถึง 12 ยิงไป 1 ลูก นะฮะ เมื่อกี้ถ้าดูทันจะมีเรื่องของ dribbling pass ก็คือการเลี้ยง ปรากฏว่าทำได้ดี 7-7 นะฮะเลี้ยง 7 พาส 7 ทีนี้ลองเปลี่ยนมาเป็นอีกแผนหนึ่งที่ปีที่แล้วเราใช้กันบ่อยเหมือนกันนะครับ นั่นคือ 4-3-3 นะฮะ อันนี้เป็น 4-3-3 holding นะครับ ทำให้เจอราร์ดเป็น กองกลางตัวต่ำทีนี้เอาแลมเบิร์ตขึ้นมาหน้าสุดเลย แล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาเป็น เซเรสและก็สเตอร์ลิงนะครับ กะให้ 2 คนนี้ทำเกม แล้วก็อาจจะมีโยนหรือตบเข้ามาให้กับแลมเบิร์ตยิงบ้าง แล้วลองดูว่าจะ work ไหม จังหวะแรกมาก็แมนยูก็บุกก่อนแต่ว่าฟานาแกนยังเก่ง เนี่ยครับ เกมก็จะเป็นแนวสไตล์โยนโยนนิดนึงสเตอร์ลิงก็ยังผ่านเอฟราไม่ได้ เรียกขึ้นมา แล้วเนี่ยครับเกือบจะเสียจากฮวนมาต้าดูฟานาแกน นี่ครับ มีอนาคตแน่นอนครับอาทิตย์หน้า ฤดูกาลหน้า และแลมเบิร์ตลูกนี้จ่ายสวยครับเนี่ยครับคือ รู้ทำไมผมรู้สึกว่าแลมเบิร์ต มีการจ่ายที่ มากขึ้นมากกว่ากองหน้า เป้าธรรมดาที่จะรอยิงอะไรเงี้ยผมเห็นเขาจ่ายหลายลูกละ สเตอร์ลิงจ่ายลูกนี้มาสวยเนี่ยครับใช้ความแข็งแกร่งบังได้ดึงเกมให้เพื่อนขึ้นมา จนพาไปถึงจังหวะอื่นได้เนี่ยครับว่าเนี่ยอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าจะได้เปรียบจาก Rickie Lambert ในฤดูกาลหน้า เจอราร์ดชิปมาลูกนี้สวยมากครับแล้วตัวเลสโหลดขึ้นมา ทำยิงครับโอ้ น่าจะตบเข้าไปให้นะแต่ว่าก็ โซเลส ชิปมาลูกนี้เซอร์ลิง ไปไม่ได้ครับมาครับเจอราร์ด ก็ต้องใส่กลับมาจอห์นสันเปิดแล้วลูกนี้ครับเกือบได้จากแลมเบิร์ตนิดเดียวเท่านั้น มองผิดนิดเดียว เดกายังออกมาดีครับ แมนยูขึ้นมาบ้าง เราตัดได้จากสเกิร์ตแล้วเปิดมาแล้วนี่ครับมีความเร็วนิดนึงแต่ความแข็งแกร่งครับ สามารถชนะเฟอร์ดินานด์ได้แต่ว่าจังหวะ2ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ เนี่ยผมว่าความแข็งแกร่งน่าจะเข้ามาช่วยเพิ่มให้อีกเนี่ยดูเลยครับได้ละ ดึง รอแล้วจ่ายเพื่อนไปรอแล้วครับ ความแข็งแกร่งน่าจะเป็นอีกจุดแข็งหนึ่งที่แลมเบิร์ตน่าจะเข้ามาช่วยเพิ่มคือสเตอร์ลิต ก็แข็งนะครับแต่ว่า จุดเด่นคือเร็วมากกว่าเรา อยากได้แข็งๆอย่างนี้บ้างและ จบสกอร์เนียนๆบ้างนะครับก็จบครึ่งแรกไปด้วยก็ยังเป็นฝ่ายเราที่กดดันยูไนเต็ดได้แม้จะเป็นในบ้านยูไนเต็ดก็ตามครับ ทีนี้ ผู้จัดการในเกมเปลี่ยนเฮนเดอร์สันออกแล้วลูคัสลงไปเล่น รับกลางรับแทนและให้เจอราร์ดขึ้นมาเล่นแทนเฮนเดอร์สัน ผลปรากฏว่า เริ่มมาพี่เจิดทักทายก่อน ชนเสา เกือบ นะฮะ เลยมาถึงลูกนี้ครับพี่เจิดตักมาซัวเรสกดเข้าไปเรียบร้อยครับ ซัวเรส ก็ยังคงพึ่งพาได้ผมไม่อยากให้ขายครับคือโอเค ได้มา 70-80 ล้านเอาไปช็อปตัวอื่นได้จริงแต่ว่า ยังไงก็ต้องควรจะมีเกรดแบบนี้ ระดับโลกแบบนี้ ค้ำไว้ในทีมทั้งหนึ่งคนครับ ไม่อยากให้ขายนะ ก็ลิเวอร์พูลนำเจ้าบ้านแมนยูไป 1-0 ครับจากซูเลส ก็ยูไนเต็ดก็พยายามจะตอบโต้ขึ้นมา แล้วเกือบจะได้จากลูนี่ลูกนี้โอ้แต่ว่าล้ำหน้าละก่อน นิดเดียวครับเกือบผ่านจอห์นสัน เนี่ยฮะ รับบอลและส่งต่อ แล้วก็นี่ครับมี ไปรอจุดที่ได้เปรียบอย่างเงี้ยครับว่าจุดเด่นของแลมเบิร์ต ที่น่าจะ work นะฮะ เนี่ยรับบอลส่งต่อให้เพื่อนเล่นแล้วลูกนี้เกือบดีมาที่สเตอร์ลิง ช้าไปหน่อยครับเขารู้กันหมดแล้วแล้วพิเจิร์ดเกือบได้เหมือนกันแต่ว่าติดคาริก มาดูลูกนี้ ฟานเพอร์ซี่ลูดยิง มินโยเล่ต้องออกแรงปัดนะครับ กองหลังเราก็ กองหลังพอเริ่มผ่าน60นาทีเริ่มจะเหมือนของจริงนะฮะคือรวนเริ่มรวน เริ่มเติมมั่วซั่ว แล้วก็ส่งเจนุไซลงไปแทนเฟรานี่ลงไปแทนนะฮะ ของเรา รู้สึกจะส่งคูตินโญ่ลงมา แล้วมีจังหวะสวนเราส่งสเตอร์ลิชลงมานะครับ ก็เอาแลมเบิร์ตออกไปแล้วก็เกือบได้เรื่องนะครับสเตอร์ลิช SAS ส่งมาให้สเตอร์ลิงแต่ว่ามัน เด็กครับไปกลับมาเจอยิงโอ้ นิดเดียวครับคือ พอเป็นความคิดที่ดีเหมือนกันครับของ CPU นะฮะที่ให้พี่เจิดลงมาขึ้นมาแทนเฮนโดแล้วก็เอาลูคัสลงไปรับแทนนะฮะ เจิดตอนนี้ก็ยิง 3-4 ลูกให้เห็นละ จนมาถึงลูกนี้ครับ จากคนที่คุณก็รู้ว่าใคร เรียบร้อยเลยฮะ และนั่นจนุซายนะครับ ด้วยความผิดพลาด อย่างไม่น่าให้อภัยของกองหลังทีมชาติอังกฤษ เรียบร้อยครับ คือหลังๆก็เริ่มออกอ่าวให้เห็นนะครับลามมาถึงในเกมด้วยซ้ำ ก็ ผมเชียร์นะถ้าจะได้โมเรโนหรือว่าคนอื่นมาแล้วก็ขยับเอา ฟาโนฟานาแกนกลับไปที่ตำแหน่งเดิมที่เขาถนัด แต่ไม่รู้จะเล่นเป็นหรือเปล่าแต่ เนี่ยครับเจิดบุกเข้ามาอีกแล้ว ไม่รู้ฟานาแกนยังจำวิธีเล่นแบ็คขวาได้หรือเปล่า ยูไนเต็ดกันมาเป็นพายุนะครับแล้วดูจอห์นสันพลาดแล้วอันนั้นจุนไซเยี่ยมมากเปิดมาลูกนี้มงเต็มๆแต่ว่าติดมือมินโยเล่ครับเกือบนำ 2-1 แกนยอด สุเลสมุด มุด มุดเข้าไปมุดเข้าไปอีกแล้ว เปิดกลับมาลูกนี้สเตอร์ลิง เปิดกลับมาไม่มีอะไร
Didn't lead to anything across.
นะฮะ ก็ได้หวัดเสียวกันไป ซึ่งสุดท้ายเกมก็จบลงที่1 เท่านะฮะแต่ว่า แมตช์นี้ก็จะได้เห็น progress นิดหน่อยของ แผนนี้ก็คือ แลมเบิร์ตไม่น่าจะเหมาะกับแผนกองหน้าตัวเป้า ต้องมีเพื่อนนะครับแต่ว่าก็มียิงตรงกรอบ 1-1 แล้วก็เนี่ยครับมีส่งที่แม่นยำแล้วก็มีเลี้ยงที่โอเคเลยเลี้ยง4ผ่าน3ส่ง6ผ่าน5ถือว่าไม่น่าเกลียด ทีนี้ผมลองเปลี่ยนอีกแผนหนึ่งนั่นคือ 4-2-3-1 ที่ผมคิดว่าน่าอาจจะเหมาะก็ได้ถ้าเอาแลมเบิร์ตเป็นหน้าเป้าที่ไม่พึ่งปีกคือเป็น target man ไปเลยอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าอย่างแผน 4-3-3 จะมีปีกให้ขึ้นมาบุกด้วยแต่ทีนี้ ถ้าเปลี่ยนให้เป็น ปีก เป็นปีกด้านข้างแนววิ่งแล้วก็เปิดเข้ามา cross เข้ามาอย่างเงี้ยดูซิว่าจะ
Coverage of the Premier League.
ใช้ได้ผลไหมนะครับ
They are
ก็เลยกลายมาเป็น
huge rivals.
แมตช์ที่3ที่จะให้ดูกัน
Liverpool take on Manchester United. Your commentary team,
กลางก็เป็นกลางรับ2คนเจอราร์ดกับเฮนเดอร์สันนะครับ
Smith is with me.
จังหวะแรกแล้วก็ทักทายก่อน
I'm Alan Tyler. Delighted to have your company for this match today.
แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งเดี๋ยวคอยดูว่า จะดีไหม
One of the best makers of chances around this player.
ในการแผนแบบนี้
Not sure if he gets any in this game. He's going to score.
ก็ยังเหมือนเดิมครับเป็นตัวค้ำแล้วก็คอยปล่อยผ่านให้เพื่อน
Lambert.
คอยส่งอะไรเงี้ยประจำเลยครับสำหรับทางแลม
Come here expecting this kind of reaction today.
เบิร์ต
Jordan Henderson.
แล้วก็ใช้เวลาไม่นานครับ ที่จะนำพามาถึงประตูแรกของ Rickie Lambert หลุดขึ้นมายิงเรียบร้อยครับ
A goal right
การเปิด จากสเตอร์ลิง
into the corner by the post.
ซึ่ง ผมตอนแรกก็คิดว่า ไม่ได้เลยแผนนี้คือให้แกไปหน้าเป้า เรามาดูกัน ว่าจะยิงได้
Well, you can't finish them more precisely than that.
อีกหรือเปล่า เนี่ยฮะหลุดมาแล้วก็ใช้ความแข็งแกร่ง
Struck it.
เชื่อว่าถ้ามีคนตามมาเบียดก็น่าจะเอาอยู่อะ
For the goal, we've opened the scoring here, 1-0.
แต่ ถือว่าลูกนี้ยืนตำแหน่งนี้มาก
Now it's with Wayne Rooney.
นะฮะ เข้ามาทำ
Carrick.
จบสกอร์ได้เลย
Now Kagawa.
ก็นำขึ้นนำอีกแล้วนำแมนยูอีกแล้ว 1-0
Patrice Evra.
0-1 เปิดมาลูกนี้นะฮะ
Danny Welbeck.
เวลเบก
Goal kick now.
เทพจริงๆ แล้วก็เหมือนเดิมครับเป็นตัวเป้าคอยปาดคอยค้ำคอยช่วยหลุยส์สุเรสหลุดไปยิงนะว่าเดกาต้องออกแรงนะฮะ
Advantage. They've now got a corner.
เต็มข้อเกือบไป ลาดเปิดแล้วนี่ฮะ
In there with a header.
สเกอร์เทลขึ้นแต่ว่าจะ
He's hit it hard and true.
มองมุมล่างจะเห็นว่า แลมเบิร์ตก็วิ่งไปหาอีกช่องหนึ่งเป็น option ให้เหมือนกันเผื่อ
They're passing so well out there.
จะเปิดด้านข้างได้
Can he turn away from the challenge here? Lambert.
ก็จะเป็นตัวคอยค้ำคอยคงจะคล้ายๆกับแผนที่เราพยายามจะให้แคโร
Mata.
ใช้
What a chance here.
ลูกนี้ครับ ฟานเบอร์ซี่ซัดแต่ว่ามินยูเล่
Could it be? Oh, well reached by the keeper to turn it away.
ยังปัดได้ ก็ยังอยากให้ จัดเอามาอีกสักหนึ่ง คนเพื่อเป็น
Positional play of this player is really good.
แรงกระตุ้นให้กับมินยูเล่เหมือนกันนะฮะแกจะทำผลงานดีแต่ว่าต้องมีการแข่งขันครับในทีม
Controlling the play here. His teammate just borrowed the ball for a few <laughs> moments and then give it back to the main man.
ลูกนี้สวนมาสวย มากสเตอร์ลิงแต่ว่ายังเด็กฮะไม่รู้จะทำอะไรต่อ ตึงตึงแล้วเปิดมาตรง นี้เกือบได้นะฮะซึ่ง
Trying to find Suarez. The goalkeeper
ตรงเนี้ยช็อตเนี้ย
punch.
ถ้าเป็นคนอื่นที่เปิดเข้าหัวได้ดี กว่าสเตอร์ลิงผมว่ามีลุ้นเลยและการยืนตำแหน่งเมื่อกี้ก็ทำได้ดีมากสำหรับแลมเบิ
Here's Van Persie. Great opportunity.
ร์ต
Here's the chance.
และมินเล่ก็ต้อง
Again, the goalkeeper.
อึดดีแล้วครับตรงนี้เซฟ ลูกนี้ยังสวยงาม แลมเบิร์ตก็ยืนค้ำแล้วก็ปาดเหมือน เดิม
At half time, signalled by the referee,
ลูกแรกโอเค ผมชอบ เลยกับการ
1-0 the half-time score.
ที่ให้เขาเป็นหน้าเป้า
Well, we've had a breakthrough, Alan, but decisive, do you think?
คนเดียวแล้วก็คอยมี เพื่อนสนับสนุน โดยที่เขาก็ดึงผมว่าแผนนี้
I wouldn't bank on it. It doesn't.
ใช้ได้ตอน ที่เราชอบจะปิดเกม
At Anfield,
อุดๆได้เนี่ย
the second half is now underway.
ว่าแน่นเลยทีเดียวเพราะว่าแลมเบิร์ตมีลงมาช่วยลงมากดดัน กองหลังได้ดีเหมือนกันนะฮะ
And here comes an attack from Manchester United.
ตาหลุดขึ้นมาทำได้ดีครับ
Mata.
ถ้าเปิดแต่ ว่าก็เห็นติด
Manchester United have this corner and a chance.
ของเรา
Luis Suarez.
ตัวเลส ปาดเข้าไปแล้วครับมาแล้วครับแลมเบิร์ตนะว่า ไม่ทันนะฮะ หาพื้นที่ดีครับหาพื้นที่ดีมาก
Carrying the fight to the opposition.
ชอบ
He read it cut it out.
จนมาถึงลูก นี้ครับเสียอีกแล้วกองหลัง
Could be a goal.
บาร์เบอร์ซี่ล็อกยิงเรียบร้อยเลย
Oh, and it's a goal,
ครับ
and they are level.
คือก็ไม่รู้กันผมรู้สึกว่าเกม เหมือนจริงนะ <laughs> เพราะพอเป็นครึ่งหลังแล้วเราจะชอบเสียสมาธิอย่างนี้แล้วเราก็เสียจากจังหวะง่ายๆหมูๆอย่างนี้อีกแล้วจากส เตอร์เทลนะฮะ
Picked his spot, didn't he, really? And down in the bottom corner, no chance for the goalkeeper.
แล้วก็กองหลัง โดนเขาหลอกหายไป เลยจอห์น
He knew exactly what he wanted to do.
สันมาไม่ทัน
It's not easy
เรียบร้อยไป
keeping your composure in those circumstances, but he did it really well.
ต้องเสริม ฮะผมว่ายังไง ก็ต้องเปลี่ยนกองหลัง
You've got to hand it to this boy.
สักคนหนึ่งให้ได้แหละ
He has got that instinct for knowing exactly where to position himself in the box.
ซึ่งไม่รู้ว่าแอคเกอร์ จะไปจริงหรือเปล่าแต่ว่าต้องเปลี่ยนอะไม่ไหว
Henderson. That's
หลุดขึ้นมาลูกนี้อีกเหมือนกันแต่ว่าก็
out of harm's way for a goal kick.
ไม่ทัน ซึ่งหลังๆเกมก็จะ เนี่ยครับไม่ค่อยมีอะไรแล้วเจอหลาดพายละ มา ถึงฟาร์มาซี่จ่ายทะลุมาให้รู้นี่ยิงออกไปงูเข้าแล้วด้วยแต่ว่า
Challenged quickly by the opposition. And he will be adjudged offside here.
นำหน้าไปก่อน
Close, but got to get the movement
เนี่ยหลังๆเริ่มหลุดอะไรก็ไม่รู้
a bit better. From both teams at the same time, I think.
แล้วก็จานุไซลงมาแล้วครับเกนจอห์นสันต้องระวังให้ดีฮะ
Lambert could be dangerous.
Rio Ferdinand, who comes on.
เจอราร์ดแทงมาให้เนี่ยครับลูกนี้สวยหลุดเข้ามาดีแต่ว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ก็ยังสามารถคอมบอลได้และจ่ายให้เพื่อนได้เบิร์นกลับมาแล้วมอง
Coutinho. This is the chance.
นะเข้า
Still a chance after that save.
นิด เดียวครับ เล่นดีผมชอบมากเลยแลมเบิร์ต
Mata.
เกือบโดนอีกหนึ่งลูก จากรูนี่
Juan Mata crossing. Oh, well reached by the keeper to turn it away.
คือแกหาพื้นที่ ดี
Well, he got it
แล้วก็มี
with the
การเล่นที่แน่นอนครับ และอีกอย่างที่ผมมั่นใจว่าแกน่าจะไปได้คือไงแกก็เป็น
ahead.
สเกลเซอร์ตัวยงแล้วครับ เครื่องความทุ่มเทนี้ได้แน่นอน
Looking at change in personnel for both teams at this moment.
แต่ก็ หมดเวลาออก ไป กลายเป็นสเตอร์ริดลงมาแทน
The defender
แล้วก็จากจังหวะนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ
dealt with it.
เกมนี้ก็เลยเสมอกันไปแบบงงๆ
Looking at his team there, he was worried. Time ticking away.
เหนื่อยๆที่
There is the final whistle. The team still level here
1-1 ก็มาดู stat กันนิดหนึ่งอย่างเกมนี้เป็น
after 90 minutes.
Man of the Match เลยได้เป็น 7.5 ยิงด้วย แล้วก็ เนี่ยครับ ยิง 2 เข้ากรอบ 2 จ่าย 10 ได้ถึง 8 แล้วก็เลี้ยงผ่านตลอด นั้น stat พวกนี้เห็นเลยว่าแลมเบิร์ตเป็นผู้เล่นที่ว่ามีคุณภาพ เป็น striker คนที่ 3 ได้ แล้วก็บางทีในบางแผนใช้เขายืนระยะได้เลย จบสกอร์ดี ผมว่าทีมเราไม่มีตัวอย่างนี้ ตั้งแต่แครอที่อยากให้เขาเป็น ก็ไม่มีตัวแนวๆนี้มาที่มีคุณภาพมากเท่าไหร่ ทีนี้ก็ลองมาดูกันว่าแลมเบิร์ตจะสามารถ ปรับ ตัวให้เข้ากับระบบของเราตามที่เขาคิดว่าเขาจะทำได้หรือเปล่านะครับ แต่เรื่องคุณภาพผมว่าเขามีแหละ และยังไงเขาก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลกัน โอเคงั้นก็คลิปนี้ครับ ช่วงนี้ของ Play ก็ผ่านไปแล้วสำหรับตอนแรกก็หวังว่าน่าจะชอบกันนะครับ แล้วก็ในอนาคตมีแน่นอนที่เดี๋ยวคราวหน้าน่าจะได้เอมเรชานแล้วเดี๋ยวจะลองเอาเอมเรชานมา ทดแทนดูเผื่อว่า จะมีอะไรตามต่อด้วยโมเรโน่ด้วย เพราะงั้นรอชมกันนะครับในคราวหน้าวันนี้ Red Play ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ